สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งแรกเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2567 ซึ่งโดยทั่วไปแล้วคนกรกฎก็จะมีลักษณะอ่อนน้อมสุภาพไม่ถือตัว แล้วก็มีความเป็นมิตรต่อผู้อื่น ไพ่ชุดแรก Ace of Cups Wheel of Fortune ไพ่สี่ถ้วย ในช่วงระยะเวลาครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายน 67 นี้ ชาวราศีกรกฎก็จะมีการริเริ่มหรือพบเจอสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งก็นับว่าเป็นสิ่งที่ท้าทาย ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็เป็นการงานที่ท้าทายความสามารถของคุณเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันคุณก็อาจจะมีคนที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิต ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงาน หรือสำหรับคนที่เป็นโสด ก็จะมีคนที่เข้ามาเหมือนกับเป็นทางเลือก ให้คุณพิจารณา เป็นคนที่คุณดูถูกอกถูกใจ นอกจากนี้คุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้เพราะว่าคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune ในตำแหน่งที่ 2 ซึ่ง Wheel of Fortune ปกติก็จะเป็นเหมือนกับกงล้อแห่งกาลเวลา ซึ่งถ้าเกิดว่าไพ่มีองค์ประกอบที่ดีก็จะแสดงผลในด้านที่ว่าคุณจะมีโชคลาภเกิดขึ้น ชุดที่ 2 6 ดาบ 2 ดาบ 7 ไม้เท้า ในช่วงระยะเวลานี้ คุณจะเผชิญปัญหาความขัดแย้งหรือความวุ่นวายในกิจการงานที่คุณทำอยู่เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ส่วนคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัว ก็จะมีคู่แข่งขัน ถูกตัดราคา ถูกแย่งลูกค้า ซึ่งคุณก็ต้องใช้สติใช้ความสามารถของคุณฝ่าฟันปัญหาดังกล่าว ซึ่งมันมีโอกาสที่จะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะว่าคุณได้ไพ่6ดาบในตำแหน่งที่ 4 ในภาพก็เป็นคนที่ ถ่อเรือ แล้วก็มีคนนั่งมีดาบอยู่ในเรือลอยไปกับกระแสน้ำ แสดงให้เห็นว่าปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ชุดที่ 3 The Moon 3 ดาบ Lover ในช่วงครึ่งแรกเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะรู้สึกถูกกดดัน มีความไม่สบายอกไม่สบายใจเป็นอย่างมาก ซึ่งก็คงจะเป็นผลจากเรื่องการงานของคุณเป็นหลัก ทำให้คุณต้องระมัดระวังเรื่องสภาวะ ความเจ็บป่วยที่จะมาจากความเครียด ซึ่งก็ได้แก่พวกโรคความดันโรคหัวใจหลอดเลือด แต่ก็ยังนับว่าโชคดีที่คุณยังได้รับการหนุนหลังหรือมีคู่ครองคนรักที่ดีมาคอยสนับสนุนคุณอยู่ และสำหรับคนโสดในช่วงระยะเวลานี้ คุณมีเกณฑ์จะพบคนที่ถูกตาต้องใจ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะสอดคล้องกับไพ่ในตำแหน่งที่ 3 4 ถ้วย ตำแหน่งที่ 10 King of Wands แสดงให้เห็นว่าการงานที่ยุ่งเหยิงต่างๆของคุณก็จะได้รับการแก้ไขและสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด้วยความสามารถและความเฉลียวฉลาดของตัวคุณเอง เพราะว่า King of Wands นับเป็นไพ่ใบใหญ่ของเรื่องของการงาน สรุปภาพโดยรวมชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งแรกเดือนพฤศจิกายนปี 67 คุณนับว่าจะมีโชคดีเข้ามาสู่ตัวคุณ ก็อาจจะได้รับทรัพย์รับเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเข้ามา มีการริเริ่มสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งสำหรับคนโสดก็อาจจะเป็นคนที่ถูกอกถูกใจ มีการพัฒนาไปเป็นคู่ครองคนรักในอนาคต แต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คงจะเป็นในเรื่องของกิจการงานต่างๆที่ทำอยู่ หรือคนที่ทำงานประจำก็อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งในที่ทำงานกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งคุณก็ต้องปล่อยวางมันซะบ้าง อย่าไปเครียดกับมันนัก เพราะว่าไม่งั้นคุณก็อาจจะเกิดปัญหาด้านสุขภาพขึ้นกับตัวเองด้วย การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่เราได้จากการดูไพ่ ก็ขอให้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้า สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนให้เราระแวดระวัง ก็ขอให้ลองพิจารณาดูว่าจะหาทางป้องกันหรือแก้ไขสิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตได้อย่างไร ในแต่ละช่วงชีวิตของคนเราก็จะประสบพบเจอทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายสลับกันไป ทั้งนี้เพื่อให้เราสามารถที่จะรับมือกับเรื่องร้ายๆเคราะห์กรรมที่จะมาสู่ตัวเรา ก็ขอให้ท่านหมั่นเข้าวัดฟังธรรมถือศีลเพื่อที่จะสร้างสมาธิและสติให้สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆได้ นอกจากนั้นก็ให้มันสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี มีความเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อจะได้เกิดเป็นผลบุญและทานบารมีที่จะมาหนุนนำให้เราผ่านพ้นหรือทุเลาปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย ตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าจะเกิดเป็นลางดีหรือลางร้าย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ ขอให้โชคดีมีความสุขกันทุกท่าน สวัสดีครับ